สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว อยู่กับเกม Don't Starve Together รัวๆ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับคลิป สี่ ประตู Portal ในเกม ซึ่ง Portal มันแปลว่าประตูนะครับ แต่ในเกมนี้เนี่ย Portal คือประตูวาร์ป โดย Portal เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีผลในด้าน gameplay สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีผลอย่างมากในเนื้อเรื่องเลย เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เฮ้ย เริ่มมาที่ประตูวาร์ปที่ทุกคนจะต้องเคยเห็นมาก่อนอย่าง Forest Portal อดีตประตูวาร์ปที่วิลสันกับแม็กเวลช่วยกันสร้าง ก่อนโดนชาลีดัดแปลง วิโนน่าบอกว่ามันเป็นประตูวาร์ปขาเดียว ไม่ใช่ขาเดียว ตั๋วเที่ยวเดียว ไปแล้วกลับไม่ได้ จากคำพูดของวิโลที่บอกว่าเถาวัลย์สีดำนั้นขยับหนีไฟแช็กของเธอ ก็ทำให้เห็นว่าประตูนี้มีพลังงานเงาอยู่ โดยประตูอย่าง Forest Portal นั้นสามารถถูกเปลี่ยนแปลงไปได้ โดยใช้หินพระจันทร์และ gem ม่วง เมื่อเราทำการอัปเกรดประตูจนเสร็จ จะมีชื่อเรียกใหม่ว่า Celestial Portal เป็นประตูวาร์ปพลังดวงจันทร์ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะพาเหล่าผู้เอาชีวิตรอดกลับไปบ้านอยู่ดี ทางด้าน gameplay ประตูนี้สามารถใช้เปลี่ยนตัวละครได้ เมื่อคุณถวาย Moon Rock Idol ให้ประตู ประตูวาร์ปต่อมา Ancient Gateway ประตูวาร์ปที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเนื้อเรื่อง Ancient Gateway เป็นประตูวาร์ปที่เราสามารถวาร์ปไปที่อื่นได้แบบจริงๆ ตามเนื้อเรื่องเลย โดยสถานที่ที่เราวาร์ปไปก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆ เช่น The Gog กับ The Frog Frog อะ Frog แถมในด้านเนื้อเรื่อง ชาลียังเอาพลังงานบางอย่างจากประตูออกไปอีกด้วย ทางด้าน gameplay หลังจากที่เราเอาชนะบอส Nightmare Fuelweaver ได้ Ancient Gateway ก็จะถูกเปิดใช้งาน แต่เรายังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ประตูวาร์ปแห่งที่ สาม ขั้วตรงข้ามของพลังฝันร้าย ความรู้เก่าแก่สายพระจันทร์ Sealed Portal หรือแปลไทยได้ว่า ประตู Portal ที่ถูกปิดผนึก Sealed Portal นั้นจะอยู่บริเวณ Ancient Archive ในโซนใต้ดิน ถึงแม้ว่าเราจะสามารถเปิดใช้งานสถานที่อย่าง Ancient Archive ได้แล้ว แต่ Portal นี้ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ ทุกคนก็จะพูดประมาณว่ามันคือประตู Portal ที่ถูกปิดอยู่ ส่วนวอร์ทอกจะบอกว่า ฉันจะไม่บอกพวกมนุษย์หรอกนะว่ามันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวพวกมนุษย์จะมีความหวังกัน เดี๋ยวไม่สนุกนะ แก ไอ้ปีศาจร้าย ไอ้สัตว์ประหลาดหน้าขน ใช่ ก็ถูกหมดทุกอย่างนั่นแหละ ทางด้าน gameplay เราไม่สามารถทำอะไรกับสิ่งนี้ได้เลย ได้แค่ยืนมอง ประตูวาร์ปแห่งที่ สี่ Unnatural Portal ประตูวาร์ปที่ผิดปกติ หรืออาจแปลได้ว่าประตูวาร์ปเทียม โดย Unnatural Portal เนี่ย เป็น Portal ที่โรเบิร์ตแว็กสตาฟหลังจากที่ได้พลังของบอสพระจันทร์มา แต่ประตูวาร์ปก็ผิดปกติจนระเบิดออกกลายเป็น Unnatural Portal โดย Portal นี้เป็น Portal One Way มีแต่ของออกมา แต่เราไม่สามารถกลับเข้าไปได้ ถ้าคุณสังเกตดีๆ ดูเหมือนว่าจะมีที่ว่างสำหรับ Portal อีกอันนึงด้วย คุณดูนี่สิ เหมือนทำเตรียมไว้อีกอันนึงเลย น่าสนใจจริงๆ ทางด้าน gameplay Unnatural Portal นี้จะปล่อยของออกมาได้แก่ เมล็ดต้นปาล์ม เมล็ดต้นลีด เมล็ดต้นกล้วย กิ่งไม้และลิง โดยการปล่อยจะมีอยู่สองแบบด้วยคือ ปล่อยแบบน้อยกับปล่อยทีจำนวนมาก และเมื่อเวนดี้กดสำรวจประตูนี้ เธอจะบอกว่า ช่วงขณะหนึ่ง ฉันคิดว่าสิ่งนี้จะพาพวกเรากลับบ้านได้ เมื่อไหร่กันนะ เมื่อไหร่ที่ฉันจะเรียนรู้กับเรื่องนี้สักที Oh no.